สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้ผมจะมาแนะนำรถเข้าใหม่1คันนะครับ เป็นตระกูลรถยอดฮิตเลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Altis 1.6 ตัว G นะครับปี 2015 สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคาผมขายอยู่ 389,000 เท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้มันมีจุดเด่นอะไรนะครับก็เหมือนที่เคยแนะนำกันแล้วนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าก็คือจะเป็นได้ในเรื่องของตัวกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ คันนี้เดี๋ยวไปดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กจะเป็นแม็กอลลอยนะครับแม็กอลลอยขอบ 16 นะครับให้ความสวยงามเลยนะครับกระจกหูช้างจะเป็นแบบครอบไฟเลี้ยวนะครับให้ความปลอดภัยเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับคอนโซลจะเป็นสีดำตัดกับสีครีมนะครับให้ความสวยงามเลยบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถที่ฮอตมากๆเลยนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ3ก้านนะครับมีมัลติฟังก์ชันคันนี้ไมล์อยู่ 160,000 เท่านั้นเองนะครับไมล์ไม่เยอะเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนะ ด้านท้ายนี่เลยครับให้ความสวยงามนะครับลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่ผมแนะนำได้เลยอยากให้พี่น้องลองเข้ามาดูกันนะครับครับสวัสดีครับ